สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาเติมเงินเข้า True Money Wallet ของ True นะครับโดยผ่าน Internet Banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับมีวิธีการยังไงนะครับเข้าไปชมในคลิปได้เลยครับก็เริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับเราก็นำโทรศัพท์นะครับที่ได้ทำการสมัครแอปพลิเคชัน Internet Banking ของธนาคารกรุงเทพครับซึ่งมีชื่อว่าบางกอกแบงค์นะครับตรงนี้เลยครับหลังจากนั้นนะครับกดเข้าไปเลยครับเมื่อกดเข้ามานะครับก็จะเจอหน้าจอหลักนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเติมเงินนะครับเนี่ยจะเจอหน้าจอนี้กดเข้าไปครับ เมื่อเข้าไปปุ๊บ Internet Banking เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านครับเหมือนเราใช้บริการทั่วไปครับเพื่อป้องกันความปลอดภัยนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเจอหน้าจอที่เป็นเขียนว่าเติมเงินอย่างนี้นะครับต่อมาเราจะเติมเข้า True Money Wallet นะครับเราก็หาเลยครับมันก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองครับเป็นรูปตัว W เนี่ยเรากดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับหน้าจอนี้จะแสดงก็คือบัญชีที่ต้องการโอนเพื่อเติมเงินใช่ไหมครับอันแรกก็คือบัญชีของผมนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือ เบอร์โทรศัพท์ที่ทำการผูกกับ True Money Wallet นั่นเองครับซึ่งผมก็เตรียมไว้แล้วครับ แล้วก็เป็นการใส่จำนวนเงินครับซึ่งจำนวนเงินเขาจะกำหนดมาเลยครับดูด้านล่างให้ดีนะครับเขากำหนดเห็นไหมครับตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทถึง ห้าพัน บาทครับผมโอเคครับผมจะเริ่มใส่หมายเลขโทรศัพท์ก่อนนะครับรอสักครู่ครับผมก็ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ผูกกับ True Money Wallet ไว้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงิน ก็คือหนึ่งร้อยบาทนะครับที่ผมจะเติมวันนี้เพราะว่าขั้นต่ำเขากำหนดว่าหนึ่งร้อยแต่ผมวันนี้จะเติมหนึ่งร้อยบาทครับเมื่อเราใส่จำนวนเงินนะครับเบอร์โทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กด pop up ที่เขียนว่าต่อไปครับสีน้ำเงินตรงนี้นะครับกดไปเลยเมื่อกดไปปุ๊บนะครับก็ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นคอลัมน์ที่เขียนว่าตรวจสอบการเติมเงินนะครับก็จะมีบัญชีของผมแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับ True Wallet ที่เขาที่เราทำการกรอกจะเติมเงินเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินครับว่าถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องนะครับเราก็กด ลูกศรตรงนี้ครับย้อนกลับไปครับเพื่อทำการแก้ไขนะครับแต่ถ้าเผื่อถูกต้องแล้วนะครับก็มาตรงนี้เลย นี่ครับที่เขียนว่า pop up สีน้ำเงินยืนยันครับกดเลยครับกดยืนยันไปเมื่อกดยืนยันแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่หน้าจอนี้นะครับก็รอสักครู่ก็ตัวนี้ก็คือเป็น e-slip ครับก็คือเป็นสลิปอิเล็กทรอนิกส์นะครับของธนาคารกรุงเทพที่ออกมานะครับก็จะบอกว่าเราเติมเงินหนึ่งร้อยบาทเวลากี่โมงวันที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็จะบอกบัญชีที่เราทำการเติมไปแล้วก็หมายเลข True Money Wallet เบอร์โทรศัพท์อะไรที่เราเติมไปครับ อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนครับและหลังจากนั้นนะครับ นอกจากว่าเราจะได้สลิปแล้วนะครับเราก็จะได้ เอส เอ็ม เอส ครับเข้าโทรศัพท์มือถือ เบอร์ที่เราได้ทำการเติมเข้า True Money Wallet ด้วยครับและนี่ก็คือ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนครับว่าเราได้ทำการเติมเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับผ่านเห็นไหมครับ บี บี แอล Mobile Banking ครับสำหรับการเติมเงินผ่าน Internet Banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับการเติมนะครับจะเติมตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ไปสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะเติมแบบหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยไม่ได้นะครับต้องเป็นจำนวนเต็มๆหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยจนร้อยจนถึง ห้าพัน บาทครับสำหรับใครนะครับใช้ธนาคารกรุงเทพในการเติมเงินนะครับเราจะต้องมีเงินใน Internet Banking คือขั้นง่ายๆคือขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยบาทนั่นเองหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ